เพื่อนๆเคยรู้กันไหมครับว่าที่ตัดเล็บเนี่ยมันทำอะไรได้มากกว่าแค่ตัดเล็บเฉยๆครับจะเรียกว่าอเนกประสงค์ก็ว่าได้นะครับเพราะวิดีโอนี้คือห้าประโยชน์ของที่ตัดเล็บที่ไม่เคยมีใครบอกเพื่อนๆมาก่อนครับ
ห้าห้าห้า Infinity
สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับเหมือนแบบผมเป็นคนว่างอ่ะคือนั่งตัดเล็บอยู่แล้วก็แบบคิดเออยิงแกตัดเล็บอ่ะมันดูน่าจะทำอะไรได้มากกว่าแค่ตัดเล็บเฉยๆนะครับลองนั่งคิดเล่นๆดูเฮ้ยโอ้โหมีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายเลยนะครับวันนี้ผมรวบรวมมาให้ห้าอย่างที่เจ้ากรรไกรตัดเล็บเนี่ยคิดว่าน่าจะทำออกมาได้ดีด้วยนะครับก็จะมีบ้างบางอันก็ใช้แก้ขัดแทนอุปกรณ์อื่นแต่ว่าบางอันก็ทำออกมาได้ดีเลยครับอย่ารอช้าเลยดีกว่าครับเรามาดูกันครับว่าเจ้าที่ตัดเล็บเนี่ยมันอเนกประสงค์ยังไงใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับมาดูกัน ใช่แล้วครับเป็นไขควงครับตรงเนี้ยผมเชื่อว่าเพื่อนหลายคนก็เคยทำเหมือนกันครับใช้แก้ขัดได้อะไรอย่างนี้นะครับมันคงไม่ได้ขันออกมาง่ายเหมือนไขควงอยู่แล้วแต่ก็ถ้ามันไม่มีจริงๆอ่ะเราสามารถใช้เจ้านี่แทนได้นะครับเพราะว่ามันจะมีตะไบอยู่นี่ที่เราสามารถยกออกมานะครับนี่แล้วหัวมันแหลมๆเราจะเอาเจ้าตรงนี้แหละมาเป็นไขควงนะครับก็มีทั้งสองไซส์เลยนะครับผมเตรียมมาเผื่อเราเจอไขควงขนาดที่ต่างกันนะครับ มาเพื่อนมาดูกันเลยกัน นะครับก็คือผมจะทดลองใช้ไขควงเนี่ยไขน็อตตรงนี้ออกนะครับตรงตูดของน้องบองนี่นะครับอ่ะลองดูครับว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับเราก็ต้องเสียบเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็หมุน เฮ้ยได้เฮ้ยหมุนได้จริงครับแต่ว่าโอ้โหคือกว่าจะขันออกนี่เอาเหนื่อยเหมือนกันนะคือมันไปทีละน้อยมากๆนะครับดูนะ เนี่ย แล้วคือมือเรามันก็ติดแล้วไงมันก็หมุนได้แค่นี้ครับเห็นไหม เออหมุนได้แบบทีละครึ่งรอบครึ่งรอบครึ่งรอบอย่างเงี้ยครับหมุนได้ก็จริงครับแต่ว่าเหนื่อยแน่นอนครับ <laughs> เหนื่อยแน่นอนครับอ่ะเราเปลี่ยนเป็นที่ใหญ่ขึ้นหน่อยนะเผื่อจะง่ายขึ้นกว่าหรือเปล่าหรือยากกว่าเดิม ยากกว่าเดิมด้วยต้องอะไรถึงจะได้นะครับแต่เพื่อความชัวร์เดี๋ยวลองดูอีกสักตัวหนึ่งอ่ะ อันนี้เป็นนกแก้วพูดได้อ่ะลองดูนะครับว่าเจอน็อตหลายๆรูปแบบมันจะสามารถได้หมดเลยหรือเปล่านะครับหรือว่ามีข้อจำกัดยังไงนะอืออ่าได้ครับใช่ โว้วนี่อ่าได้ครับโหแต่ว่าเหนื่อยครับคือปกติไขควงอ่ะก็หมุนแบบ หลายรอบเลยแต่มันก็ไม่เหนื่อยไงแต่อันเนี้ยครับทีละครึ่งรอบครึ่งรอบครึ่งรอบนี้ครับตายครับตายตายอย่างเขียดเลยครับในวิธีที่หนึ่งคือการใช้แทนไขควงเนี่ยผมมองว่าใช้ในยามฉุกเฉินเท่านั้นครับแบบว่าเราหาไขควงไม่ได้จริงๆแล้วมันจำเป็นที่ต้องเปิดณเวลานั้นนะครับก็พอจะใช้อันนี้ได้นะครับแต่ต้องอดทนหน่อยนะครับมันต้องใช้เวลาหน่อยกว่าจะออกได้หมดนะครับแต่ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ครับเย้ ประโยชน์อย่างที่สองครับใช้กรีดกล่องพัสดุครับเพราะแน่นอนครับเดี๋ยวนี้คนนิยมหันมาสั่งของออนไลน์มากขึ้นครับเพราะได้ราคาถูกมีตัวเลือกเยอะและสะดวกสบายครับเอานิ้วจิ้มสั่งซื้อปุ๊บนอนกระดิกเท้าอยู่บ้านเฉยๆแป๊บเดียวของมาส่งแล้วนะครับซึ่งเราก็สามารถใช้ที่ตัดเล็บอันเนี้ยแกะกล่องไปรษณีย์นี้ได้นะครับเหมือนเดิมครับเอาทางตะไบนี้ออกมานะครับแล้วก็เจาะลงไปกรีดปั๊บนี่เห็นไหม อ่าสวยงามครับด้านข้างอีกปุ๊บ ปึ๊บนี่ครับอีกครั้งหนึ่ง ปึ๊บ อ่าไม่สุดปึ๊บ และปึ๊บ เป็นไง เปิดออกมาได้อย่างสวยงามอ่ากรีดสวยด้วยนะเหมือนกรรไกรเลยครับโอ้โหสุดยอดอ่ะเดี๋ยวเพื่อนจะงงว่าแล้วมันพิเศษยังไงครับก็แค่แกะตรงนี้แล้วก็ใช้มือแกะก็ได้ใช่ไหมครับอ่ะเพื่อนๆจำภาพไว้นะครับอันนี้ผมใช้กรรไกรตัดเล็บกรีดอย่างนี้นะครับดูกล่องที่ออกมารอบๆกล่องเห็นไหม นี่ก็คือสวยครับทุกด้านคือสวยเป๊ะหมดเลยใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวผมติดกลับมาใหม่อีกรอบนะ อ่ะผมติดกลับมาอีกรอบนี้นะครับสมมติว่าได้ของมาปึ้งเราใช้มือแกะครับ มันไม่ออกเห็นไหมครับมันไม่ออกมันแกะยากมากเราจะนิ้วจิ้มไป มันก็ไม่เข้าใช่ไหมเห็นไหม ดูครับกล่องบูบี้บุบบิบแล้วเราต้องหาสติ๊กเกอร์แกะเงี้ยเหรอ อ่ะอันนี้มันแกะง่ายเพราะเราเพิ่งติดไงถ้าติดมานานแล้วมันก็จะแกะยากอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเห็นไหม มันต่างกันครับคือถ้าเกิดเหมือนเราอยากจะเก็บกล่องไว้ใช้ต่ออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วไม่มีกรรไกรหรือคัตเตอร์อยู่ก็สามารถใช้ที่ตัดเล็บแทนได้ครับแต่ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสครับคือกล่องทิ้งอยู่แล้วก็ทำลายทิ้งได้เลยครับฉีกฉีกฉีกไปเลยนะครับก็เป็นทางเลือกไว้นะครับเผื่อใช้ในบางโอกาสนะซึ่งถามว่าใช้ได้ดีไหมใช้ได้ดีไม่แพ้กรรไกรเลยครับออกมาเนียนกริบคมกริบเลยครับอ่านี่นะครับประโยชน์ที่สองครับ ใช่เลยครับปลอกสายไฟครับในกรณีที่เราไม่มีครีมปลอกสายไฟนะครับถ้าเกิดเราใช้เป็นกรรไกรครับมันจะค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับเหมือนอย่างเงี้ยผมอาจจะไม่ค่อยมีฝีมือมากเท่าไหร่ครับเวลาที่ผมพยายามจะใช้กรรไกรนะยากครับเหมือนแบบมันควบคุมแรงมือค่อนข้างยากนะเนี่ยพยายามพยายามหมุนหมุนมากดกดหมุนหมุนกดหมุนหมุนแล้วนะดึงออกดึงออกเนี่ยมันขาดทุกครั้งเลยครับเสียไปตลอดครับเหมือนว่ากรรไกรมันยากเกินไปควบคุมยากเกินไปอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเราเปลี่ยนมาใช้ที่ตัดเล็บครับอ่าดูนะครับเหมือนอย่างนี้สายไฟเล็กมากนะต้องใช้อันเล็กสุดนะครับที่ตัดเล็บคือลำดับแรกเลยนะครับวิธีการจับมันง่ายไงเนี่ยเห็นไหมเราสามารถจับอย่างนี้แล้วก็แบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันเร็วครับกับกรรไกรที่เราต้องจับทั้งมือมันแบบนะมันยากนะครับอ่ะนี่ครับก็ใส่เข้าไปครับแล้วเราก็หนีบครับหนีบกึ๊บอย่างเงี้ยวนสักสามรอบแล้วครับหนึ่งสอง สามโอเคจากนั้นเราก็ลูดออกได้เลยครับ นี่เห็นไหมครับ ปอกออกมาได้แล้วอ่าก็ม้วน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 นิดนึงอ่าทีนี้ก็พร้อมใช้งานนะครับสายไฟเห็นป่ะง่ายครับง่ายที่ตัดเล็บครับเดี๋ยวเราทำดูอีกสักอันหนึ่งนะอ่ะเหมือนสายสีแดงนี่อ่ามันปอกมานิดนึงใช่ไหมครับเดี๋ยวเราปอกเพิ่มมาอีกอ่ะ ดูปอกปอกลึกๆหน่อยแล้วกันนะอึ๊บอึ๊บ อึ๊บโอเค ไปนี่เห็นไหมครับง่ายอ่ะง่ายได้มากๆเลยนะครับเห็นไหมได้สายไฟยาวเลย ปึ๊บนี่ อ่าสุดยอดมันง่ายที่หลักการควบคุมมือเนี่ยแหละครับเราสามารถควบคุมแรงได้ง่ายกว่าใช้กรรไกรนะครับเพราะมันอยู่ที่ปลายนิ้วเราอยู่แล้วสองอันใช่ไหมแล้วก็แค่กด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 ครับแต่แบบกรรไกรเนี่ยโอ้โหแบบเราต้องใช้หลายนิ้วแบบเกร็งเกร็งเกร็งเนี่ยยากเลยอ่ะเดี๋ยวขอแก้มือกรรไกรอีกทีนี้ผมไม่เข้าใจเลยทำไมผมทำกี่ทีก็ไม่เคยได้ครับกรรไกรเนี่ย จริงๆมันก็เหมือนกันนะมันก็แค่แบบกดเบาๆกดเบาๆกดเบาๆใช่ไหม จากนั้นก็ลูดออกไป เบากดเบากดเบาแล้วก็รูดออกไป เนี่ยมันไม่ได้เนี่ยขาดตลอดเลยเนี่ยต้องใช้ที่ตัดเล็บด้วยนะครับถูกต้อง หมายความว่ากรณีที่เราไม่มีครีมปอกสายไฟนะครับถ้ามีที่ปอกสายไฟก็ใช้นั้นนะง่ายที่สุดแล้วนะครับแต่อยากให้ดูว่าที่ตัดเล็บมันก็แก้ขัดได้ไงใช้แทนได้เหมือนกันนะครับเย้ ใช่แล้วครับใช้ดัดลวดครับใช่แล้วครับใช้ดัดลวดครับเพราะว่าที่ตัดเล็บของเราอ่ะนอกจากจะมีใบมีดด้านหน้าที่คมไว้ตัดเล็บแล้วนะครับก็จะมีตะไบนี้สองใช่ไหมครับที่หลายๆอันเมื่อกี้เราใช้ไปนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้ไงไอ้เจ้ารูกลมๆเนี่ยนะครับแล้วก็มีทุกอันด้วยนะครับเหมือนแบบเขาเอาไว้ให้แขวนเป็นพวงกุญแจอะไรเงี้ยนี่เห็นไหมนี่ก็มีจะไซส์เล็กไซส์ใหญ่จะรูปแบบไหนนี่ต้องมีหมดเลยครับแต่ซึ่งเอาจริงๆผมก็แทบจะไม่เคยเห็นใครที่เขาใส่พวงกุญแจเป็นที่ตัดเล็บเลยนะครับจริงไหมเพราะเมื่อเคยเห็นข้างนอกแล้วเคยเห็นมีคนเอาที่ตัดเล็บห้อยเป็นพวงกุญแจไหมแทบไม่เจอเลยนะครับแต่เขาทำให้ทุกอันเลยนะเป็นวงกลมอย่างนี้นะหรือว่าจริงๆนะเขาไม่ได้ใช้สำหรับเป็นพวงกุญแจเขาไว้ทำอะไรยังไงตรงนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะจะบอกว่าทำเพื่อให้เป็นแกนหมุนตรงนี้ก็ไม่น่าใช่ครับแกนหมุนก็ไม่จำเป็นต้องวงกลมก็ได้นี่ก็เป็นแบบทึบๆก็ได้นะครับไม่ต้องเป็นรูก็ได้อย่างเดียวที่ผมเดาได้เลยก็นั่นแหละครับก็คือเอาไว้ห้อยเป็นพวงกุญแจนะแต่พอไปรูอย่างนี้ก็เสร็จแล้วเลยสิครับที่ผมบอกว่าวิธีที่สี่นี่ก็คือมันสามารถใช้ดัดลวดได้ใช่ไหมครับถ้าเรามีลวดที่แข็งมากๆแล้วแบบใช้มือดัดยากอ่ะเหมือนอย่างนี้นะอ่ะไม้แขวนเงี้ยเนี่ยเนี่ยคือถ้าเกิดดัดไกลๆอย่างเงี้ยอ่ะมันใช้สองมือได้ง่ายใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดจะดัดแค่ปลายหัวตรงนี้แหละครับนะนึกออกไหมแบบเฮ้ย เนี่ยมันจับดัดไม่ได้มือไม่มีแรงไงครับอ่าเราก็สามารถใช้ที่ตัดแบบนี้ช่วยได้นะครับดูนะครับสมมติว่าเราอยากจะดัดแค่ตรงนี้นิดเดียวครับมือดัดไม่บอใช่ไหมครับนี่อ่า เราเฮ้ยเฮ้ยพอไปอ่าพอดีครับใส่เข้าไปปุ๊บ เห็นไหม นี่สามารถดัดได้อย่างง่ายเลยครับอ่ามันมีที่จับเพิ่มขึ้นให้แรงเยอะขึ้นนั่นเองนะครับเพราะถ้าเกิดไม่ใช่ตรงปลายครับเราก็ใช้แรงจากมือทั้งหมดดัดได้อยู่แล้วเห็นไหมอ่าต้องการเฉพาะส่วนที่แข็งจริงๆส่วนที่ปลายๆเท่านั้นนะครับผมคิดว่าคงไม่มีใครหรอกนะครับที่อยากจะแบบเอ้ยสมมติอยากจะดัดตรงกลางเนี้ยแล้วสอดเข้ามาลื้อถึงตรงกลางแล้วก็หักอะไรอย่างนี้นะครับคงไม่ขนาดนั้นนะครับนอกจากว่าลวดที่เรามาดัดอะมันแข็งมากจริงๆแข็งแบบไม่สามารถดัดได้เลยจริงๆก็อาจจะใช้แบบนั้นนะครับแต่ก็ไม่ค่อยมีหรอกส่วนมากนะลวดมันก็จะพอดัดได้อยู่แล้วอะลองอีกข้างหนึ่งแล้วกันนะปึ๊บอ่ะตรงนี้เราอยากดัดใช่ไหมครับปึ๊บ อึ๊บอ่านี่เห็นไหม นี่นี่ครับเป็นขอเกี่ยวอย่างนี้ได้เลยอ๋อ แจ๋ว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 อาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรนะครับวิธีนี้แต่เก็บไว้ใช้ได้นะครับถ้าเป็นบางสถานการณ์หรือเนี่ยฉุกเฉินจริงๆเพื่อนๆจะรู้ว่ามันมีประโยชน์มากๆครับอ่า อ่ะใช่ครับเพื่อนๆอ่านไม่ผิดครับวิธีสุดท้ายคือเอาไว้ตั้งยากันยุงครับอ่ะงงดิมันจะตั้งได้ยังไงอะไรใช่ไหมครับอ่ะขั้นแรกครับเราดูที่กรรไกรตัดเล็บของเราก่อนนะครับมันมีข้อจำกัดนิดหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าทุกอันจะตั้งได้นะครับอ่ะเนี่ยเหมือนนี้ครับคือขนาดมันก็ค่อนข้างใหญ่นะครับถ้าเราเอากรรไกรตัดเล็บที่เล็กหน่อยมันอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงอาจจะโคลงเคงได้นะครับแต่ถ้าเป็นที่ตัดเล็บอันใหญ่หน่อยอย่างเงี้ยอาหาพอมีลุ้นนะใช่ไหมอ่ะแล้วข้อจำกัดที่ผมว่านะครับอันนี้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนนะครับแน่นอนครับว่าเราต้องเปิดที่ตะไบเล็บตรงนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะใช้วางยากันยุงอยู่แล้วใช่ไหมครับเพื่อเสียบเข้าไปตรงนี้ใช่ไหมซึ่งการวางนะครับเราก็ต้องวางเป็นแนวตั้งแบบนี้ไงมันจะได้แบบว่าเสียบยากันยุงอยู่ได้ใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าตรงนี้มันหลวมมันจะเป็นอย่างนี้ครับเห็นไหม นี่ มันหลวมครับมันจะแบบอยู่ไม่ค่อยได้ครับอ่าแต่มันเป็นอันที่แข็งหน่อยนะครับเหมือนอย่างนี้นะครับอ่ะนี่มันจะแข็งหน่อยครับปึ๊บเห็นไหมเราก็สามารถตั้งได้นะครับอ่ะอันนี้มันจะแบบฝืดๆแข็งๆหน่อยที่ปลายอะไรเงี้ยอ่านะตั้งได้ครับแล้วเวลาการตั้งครับเราก็ต้องวางแบบอึ๊บหาจังหวะมุมให้ได้นี่เห็นไหมครับจริงๆอันเล็กอ่ะแบบมันหลวมมาก็ตั้งได้ครับแต่มันไม่ค่อยแข็งแรงเดี๋ยวผมหามุมก่อนนะมันจะมีมุมที่ตั้งได้อยู่ อ่านี่มีมุมที่ตั้งได้อยู่แต่คือมันจะไม่ค่อยแข็งแรงมากเท่าไหร่ครับถ้าสมมติเราอะไรไปวางปุ๊บไปโดนมันเนี่ยมันหล่นเห็นไหมก็ไม่เป็นไรช่วงนี้ผมมีกรรไกรตัดเล็บอันใหญ่อ่าเราลองกันดูครับว่าเสียบยาจุดกันยุงใช้ได้ไหมนะครับนี่อ้าวมองไม่เจอหารูไม่เจออึ๊บ อ่านี่เห็นไหมครับสามารถตั้งเป็นยาจุดกันยุงได้จริงๆครับโอ้โห แล้วก็มั่นคงแข็งแรงด้วยนะด้วยความที่ฐานมันแบบมีเนี่ยมันมีเหมือนตรงนี้ค้ำไว้อยู่ให้มันแบบไม่ล้มง่ายๆนะครับแข็งแรงเลยบอกเลยครับนี่เห็นไหมครับ เออเดี๋ยวก็ทำได้ลองดูก่อนครับถ้าเกิดเป็นเล็กๆแบบนี้แหละครับจะใช้ได้ไหมนะเดี๋ยวลองดูนะครับอ่ะก่อนมาลองใส่กับอันเล็กๆนี้ดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมอันเล็กๆมันจะเป็นอย่างนี้ครับมันจะแบบล้มอ่ะแต่ผมเชื่อว่ามันต้องมีมุมองศาที่ได้มั่งแหละเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันอาจจะแบบเป็นมุมที่ถ่วงให้สามารถอยู่ได้อะไรเงี้ย สู้เขา สู้เขาเฮ้ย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 ได้ไหมเออถือว่าพอได้ครับแต่ก็ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะสมมติว่ามีลมมานิดนึงลมพัดนิดนึงนี่ล้มเลยเห็นไหมอ่ามันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ครับทางที่ดีไม่เอาดีกว่าเอาอันใหญ่ดีกว่านะครับจะใช้ได้ชัวร์กว่าแข็งแรงกว่านะครับอ๋อประโยชน์อย่างที่ห้าครับใช้เป็นขาตั้งยากันยุงครับเย้ อ่านี่นะครับคือความอเนกประสงค์ของที่ตัดเล็บครับเห็นไหมครับมันทำอะไรได้มากกว่าแค่ตัดเล็บหรือตะไบเล็บเฉยๆนะครับอันนี้ผมยกมาห้าอย่างเท่าที่ผมพอคิดออกนะครับไม่แน่นะเพื่อนๆอาจจะคิดอะไรออกเพิ่มเติมมากกว่านี้ก็ได้นะครับมามาเรามา brainstorming กันดีกว่านะครับผมว่าเพื่อนๆคิดคนละหนึ่งอย่างครับว่าเราสามารถใช้ประโยชน์อะไรจากที่ตัดเล็บได้อีกครับนอกจากห้าอันนี้ได้ใช้ตัดเล็บนะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะต้องมีไอเดียอะไรสักอย่างที่ผมอาจจะคิดไม่ถึงนะครับว่าเออมันก็สามารถใช้แบบนี้ได้เหมือนกันนะครับมาเรามาระดมสมองกันดีกว่าครับเขียนคอมเมนต์บอกเลยครับว่าเอาไปทำอะไรได้อีกครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปนั่งอ่านเพลินๆยามว่างนะครับแต่ซึ่งเอาจริงๆแล้วอ่ะทั้งห้าอย่างที่ผมบอกไปอ่ะเหมือนมันเป็นของที่สามารถใช้แก้ขัดไปก่อนอะไรเงี้ยเพราะมันเหมือนเป็นการใช้งานผิดประเภทอ่ะเขาไม่ได้ออกแบบมาให้เราใช้กับห้าแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ในกรณีที่เราต้องการใช้ห้าอย่างนี้แล้วไม่มีอุปกรณ์ที่มันใช้สำหรับของมันจริงๆอ่ะก็ให้นึกไว้ว่าที่ตัดเล็บสามารถใช้แทนได้บ้างนะครับมันก็อาจจะแบบตะกุกตะกักหน่อยเหมือนอย่างเอาแบบไขน็อตอย่างเงี้ยครับแต่ยากมากใช้เวลานานมากครับแต่สุดท้ายปลายทางก็คือเราสามารถขันออกมาได้เหมือนกันอยู่ดีใช่ไหมล่ะแค่ต้องใช้ความอดทนหน่อยหนึ่งนะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าเอาไว้ใช้แก้ขัดในยามฉุกเฉินนะครับยังไงก็สู้เครื่องมือที่ตรงการใช้งานของมันไม่ได้อยู่แล้วครับแต่ใครจะมาดูนะครับบางทีเผื่อเจอสถานการณ์ฉุกเฉินอะไรแล้วเรามีแค่ที่ตัดเล็บจริงๆมันก็อาจจะช่วยเราได้ใช่ไหมล่ะรู้ไว้ตรงนี้ไม่เสียหายครับเก็บซ่อนลึกไว้ในสมองส่วนลึกๆเลยพอถึงเวลาจริงค่อยหยิบออกมาใช้นะครับวิดีโอนี้มีเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนไม่อยากจะพลาดความสนุกและสาระที่ผมมามอบให้เพื่อนแบบไร้ขีดจำกัดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งข้างๆนะครับผมลงวิดีโอทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับวันนี้ขอตัวเหมือนเล็บจะยาวแล้วไปตัดเล็บก่อนดีกว่านะครับโอเคไปนะครับสวัสดีครับ ตัดเล็บสักแป๊บหนึ่งนะครับ